โยสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War นะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับใน StormyKnight นะครับ ก็อยู่กับผมในช่วงเวลาหลังตัด arena นะ วันนี้เป็นการไปตัด arena นอกบ้านครับ ก็เอ่อเป็นครั้งแรกครับที่ได้สองแดงครับ ก็คือสองดาวแดงเนี่ยมันได้ สี่ร้อย เพชรกับมอนสามดาวแสงมืดนะครับ ก็ค่อนข้างดีใจเลยนะครับ ตอนนี้เหลือหนึ่งแดงแล้วนะครับ ก็จบอันดับ เก้าสิบหก นะก็เรียกว่าอย่างน้อยก็ยังเป็นสองแดงนะก็อย่างน้อยก็ความพยายามที่สั่งสมมานะครับ แต่ว่าตีบุกห่วยมากนะ เพราะว่าวันนี้อยู่นอกบ้านผมก็บ้านไหน <laughs> เคยเข้าก็เข้าเลยครับ สาดซีซัวไปเรื่อยครับ แต่ก็ต้องให้เครดิตกิฟลมที่เพิ่งทำมาใหม่นะครับ กับทีมกันบ้านนะครับก็ทีมกันบ้านผมผมว่าหลายคนเพื่อนๆหลายคนคงจะเห็นแล้วนะครับ คือผมใช้เป็นไม่ได้ใช้ทีมนี้นะ ผมใช้เป็นทีมอื่นนะครับ ก็คือทีม ดี เค ดี เค ลมนะ ก็คือกด speed ให้เป็นศูนย์นะครับ ก็อัปเกรด rune กันไปครับ กับหินนะครับ ที่อดกลั้นมาหนึ่งเดือนเต็มนะครับ ก็จัดหนักจัดเต็มเข้าไปครับ ก็ค่อนข้างแสดงผลงานได้ดีนะครับ อย่างวีคที่ผ่านมาก็จบจบเสร็จเนี่ยไอการกันบ้านก็ไม่ขี้เหร่ขี้เหร่นะครับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะอยู่นะครับคราวนี้คือมีเพื่อนๆ อันนี้ที่มาอัดคลิปก็คือมีเพื่อนๆสอบถามเข้ามานะครับ กับ stat rune นะครับ ก็คือเขาอยากเห็นโพล่าสลัดมังกรนะครับ ก็คือทีมที่สองเนี่ยเป็นทีมหลักผมนะ ทีมสอง สามเนี่ยเป็นทีมหลักผมนะครับก็คือใช้ประจำก็คือมังกรสลัดกิฟเอ้ยมังกรสลัดโจ๊กโพลมนะ คือผมผมไม่ใช้โจเอ่อไม่ใช้กิฟเลย เพราะตอนแรกผมไม่มีกิฟนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็มาทำเสริมเป็นทีมล่างก็คือทีมบุกแบบ speed ก็คือนกแก้วไฟกิฟมังกรสลัดนะครับ ก็เห็นว่ามันบุกแล้วใช้ได้ดีนะครับ ก็เลยก็เลยใช้ทีม ก็เลยกัดฟันทำกิฟลมขึ้นมาครับอันนี้ตัวคนไม่ได้ถามนะ แต่อยากอวดครับ ไม่ได้เยอะเลยนะ แต่ว่ามันคือความพยายามตลอดหนึ่งเดือนนะครับ <laughs> ที่ผ่านมาครับ ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับทำได้สักทีนะครับ เร็วใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มี accuracy ที่เยอะด้วยนะครับ ไว้ปราบเจ้าพรีสน้ำได้เป็นอย่างดีครับนะครับ อ่ะ โอเค มาดูทีมหลักผมนะครับ ก็เป็นไซลอส ก็คือมังกรไฟเนี่ย เป็นเดสแพรหรือว่าสตันเนี่ยครับ กับโฟกัสนะครับ ก็ stat ตามนี้เลยครับอ่า attack พันหนึ่งนะครับ แล้วก็ speed ร้อยเจ็ด cri rate เจ็ดสิบ cri dam ร้อยหกสิบหก ตั้งแต่ได้มาจากเจ้าของเก่าเนี่ย ผมเปลี่ยน rune ได้แค่ option เดียวก็คือ option accuracy เจ็ด ครับ และหา rune ที่ดีกว่าชุดปัจจุบันไม่ได้ต้องให้เครดิตเจ้าของเก่าที่ทำไว้นะเมนี้สวยงามนะครับ เจ้าโฟกัสเมนี้ก็สวยงาม ผมพยายามจะหา accuracy มายัดแทนตรง defense ยี่สิบเอ็ด หรือว่า res สี่เนี่ยนะครับเมนี้ก็สวยงามนะเห็นไหมครับแต่ว่า cri rate น้อยอาจจะต้องหา cri rate ในโฟกัสเนี่ยมาตีให้ลุ้น cri rate ให้มากกว่านี้นะครับ ส่วนเม็ดนี้ก็เหลือ speed นะครับที่อัพได้ครับ เม็ดนี้เหลือ speed ที่อัพได้นะครับ แล้วก็เม็ดนี้เต็มแล้วสลับ ถ้าผมสลับก็คงจะเป็น cri rate นะ น่าจะเป็น cri rate อีกตรงที่ def สี่สิบสองนะครับ นะ นี่คือสำหรับไซลอสนะครับ ส่วนอ่าลูลูเชียนหรือว่าโจ๊กเกอร์ลมเนี่ยผมมี สอง ตัวครับ ก็เป็น Rage Blade นะครับอ่า Attack พันสามนะครับ speed แปดสิบสาม cri rate เจ็ดสิบสอง cri dam สองร้อยหนึ่งนะครับ ก็เป็นสายหนัก ๆ ไปเลยครับ เจ็ดสิบเอ่อจริงๆ ผมมีหินเปลี่ยน Rage Blade เยอะมากเลย แต่ว่าผมหา rune ต้นที่มันดีกว่านี้ไม่ได้ เหตุผลทำไมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ช่องนี้สวยงามนะครับทำยากนะครับ ช่องนี้ก็สวยเลยนะครับขัด cri rate นะครับ ก็น่าจะเปลี่ยนเป็น accuracy ออกนะครับ ช่องนี้คือผมมี speed นะ ผมสามารถเปลี่ยนตรง เจ็ดร้อยหกสิบ ให้เป็น speed ได้ แต่ว่าผมคิดว่าผมน่าจะหา rage ที่สวยกว่านี้ได้ คือมี cri rate มี cri dam มี speed ต้นให้ตีบวกได้นะครับ ก็เลยเว้นไว้โดยไม่ใช้หินเปลี่ยนออฟนะครับ เนาะส่วนช่องนี้ผมคิดว่าสวยอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องหาหินเปลี่ยนออฟ cri rate ให้มันเยอะกว่า สาม นั่นเองนะครับเม็ดนี้ผมก็มองว่าพอใช้ได้แล้วต้องหาหินเปลี่ยน option Attack สามสิบสอง ให้เป็น Attack เปอร์เซ็นต์นะครับ ช่องสุดท้ายเนี่ยถือว่าจัดว่าสวยงามนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรให้เปลี่ยนแล้วนะครับ ยกเว้นว่าจะเจอ rune ที่สวยกว่านี้ ซึ่งผมว่าแม่งหาได้ยากแล้วล่ะครับ โอเค ส่วนเป็นโพลาลมโพลาลมผม drop speed ลงมา แต่ว่าไปเน้นเลือดแทนนะ เห็นเลือดไหมครับ คือตอนแรกก่อนเปลี่ยน rune เลือดผมหมื่นหนึ่งนะครับ บวกหลังหมื่นหนึ่ง speed ร้อยหกสิบผมก็เลย drop speed ลงมาเหลือร้อยห้าสองเพราะว่าผมเท่าที่ผม test วันนั้นก็คือ speed อีก แปด ไม่ได้ช่วยให้ทีมผมรอดนะ เพราะว่ามันเป็นทีมสายสวนนะ ถ้าถ้าเพื่อนๆได้ชมคลิป Arena สองสัปดาห์ก่อนที่ผมลองอัดดูเนี่ย ก็คือผมเป็นทีมเน้นเคาน์เตอร์ไปไปวัดดวงเลยครับ ไปวัดดวงให้บอลน้ำให้กิฟเขาเปิดเลยอย่างเงี้ย หรือว่าอ่าไปวัดแบบไปวัด speed กัน ถ้าเขาไม่ใช่โพล่าลมอะไรเงี้ยนะครับก็คือเขาตีเราก่อน แล้วผมค่อยเอาโพล่าเป็นตัวที่สองเร่งแล้วลบทุกอย่างทิ้งนะครับ เดี๋ยวว่าเหตุผลทำไมผมถึงกล้าเอาไปชนรับ damage ก่อนนะครับ ก็เป็นเนี่ยครับเลือดหมื่นหกนะครับ Defense ห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งถ้า damage โดนไปที่เจ้าโพล่าลมเนี่ยมันค่อนข้างจะ safe นะ แล้วก็ตัวมันถึกดีครับ ถึกแล้วก็มี damage ด้วยนะ ถ้าสองมันแรงตาม speed ศัตรูนะ ตอนที่สลัดเปิดเกาะแตกแล้วก็โพล่าลมมี buff ดาบเนี่ยตีแรงเหมือนกันนะครับ ก็ option ตามนี้เลยครับ น่าจะ ขยับอะไรไม่ค่อยได้มากนะครับ ช่องนี้ก็ เอออัดไปจนสุดหมดแล้วนะครับ ช่องนี้ก็ติทุกชิ้นละ นะครับ โอเค ตัวสุดท้ายครับ ก็จะเป็นเจ้าสลัดน้ำครับ ก็ที่ผมกล้ายืนเสี่ยงบางครั้งที่เห็นเข้าไปแบบเออให้เขาเปิดก่อนทำไมอะไรเงี้ย ก็เพราะว่าสลัดผมเนี่ยใส่ชิลสองชุดก็คือชิลมันบอกว่าบวกเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสองชุดก็บวกเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเจ้า แกเลียนเนี่ยครับ ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตีไปประมาณ สี่พัน นะ ประมาณ สี่พัน นะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เหมือนเรามีเลือดบวกไปอีกทุกตัวอีก สี่พัน นะครับ ครับ ก็ stat ออกมาเป็น แต่เลือดผมน้อยนะ เพราะว่า stat ผมเน้นไปทางขอให้ใส่ shield กับ speed เยอะกว่ามังกรนะครับ ก็เลย rune ออกมาค่อนข้างเละเทะหน่อยครับ เลือดแค่ หกพัน นะครับ มี speed เก้าสิบสาม accuracy เก้าสิบ นะครับ พยายามหาหินเปลี่ยน accuracy ให้กับ shield อยู่นะ สอง speed นะครับ แล้วก็ช่องนี้ยังไปได้ต่อนะครับ ช่องนี้ไม่มี accuracy นะ เดี๋ยวถ้าเปลี่ยนมาถ้า accuracy ร้อย ผมจะ finale มากนะครับ โอเคนะครับ ก็ตามนี้ ส่วนว่าทำไมผมถึงใช้ Polar Lom Lead อันนี้ได้เทคนิคมาจากน้องไมค์ที่แต่ก่อนเล่น จี เอ็น ไอ โซ ตอนนี้อยู่ในกิลด์ วี อาร์ เค Gangster นะครับ ก็น้องไมค์บอกว่าถ้าไหนๆเราเป็นตัวแทงแล้วนี่ เราเราต้องรับ damage ก่อน บางทีเราถูก ศัตรูเปิดก่อนเนี่ย แล้ววาน้ำหรือฟินิกไฟเขาได้เปิดตัวก่อน แต่ว่าหรือฟรีอีฟีดน้ำเนี่ยได้เปิดตัวก่อน แต่ว่า เขาไม่ได้ extra turn เนี่ย เรามีสอง shield ที่บอกว่าเมื่อกี้บวกเลือดให้ทุกตัวอีก สี่พัน ใช่ไหมครับ lead โพลาลมบอกว่าใน arena บวกอีก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มันทำให้ ค่อนข้างถึกมากนะครับ แล้วก็ ถ้ามันไม่ได้ตีมังถ้าไม่ได้เกาะแตกที่มังกรกับกิฟเนี่ย หรือไปยิงไอ้สองตัว เช่น ไปยิงสลัดหรือว่าโพลาน้ำนี่ทำให้แบบ เรามีโอกาสรอดสูงมาก แล้วพอเราสวนเราลบเร่งนะครับ เขาเสีย buff ดาบ buff speed อะไรเงี้ย ทีมเราได้เปิดกลางเกาะแตกเราได้ดาบ เราได้สวน reset skill เขาเราก็จะได้เปรียบนะครับ อันนี้ใน concept ทีมผมเนาะ ถามว่าดีไหมไม่ค่อยดีอย่างเพื่อนเพื่อนเห็นการ attack win rate ของผมเนี่ยค่อนข้างต่ำนะเป็นการเสี่ยงอยู่เหมือนกัน แต่ว่าด้วยตัวเลือกที่ผมค่อนข้างน้อยนะครับ ในการที่อยากจะจบ arena เร็วๆนะครับ ก็จะมีอีกทีมหนึ่งก็จะเป็นทีมนี้ทำไมหลายคนบอกว่าทำไมใช้โพล่าลมแทนมดน้ำ เพราะว่าเนี่ยครับเวลาเราเล่น arena เนี่ย คือ deck มันได้ห้า deck ได้ห้าทีมใช่ไหมครับ ก็คือเราสามารถสลับโพลมมันไกลครับ แต่ว่ามดน้ำมันใกล้ครับ ฉะนั้นก็สลับมดน้ำกับโพลมแหละครับ แต่ว่า ช่วงพอเราไปถึงดาวแดงครับ สิ่งที่เราเจอ มันเป็นตัวที่เร็วมากแต่บาง เช่นฮาร์ปี้แสง แล้วก็ Fairy King น้ำนะครับ Water Fairy King อออลมนะครับฮาฮาร์ปี้กิฟ นะครับ หรือบอลน้ำอะไรเงี้ย คือส่วนมากตัวเหล่านั้นเนี่ย เช่นตัวที่น่ากลัว สาม ตัวที่ผมคิดถึงนะครับ ก็คือ Fairy King น้ำ อ่าอีฟริตน้ำ แล้วก็ Phoenix ไฟ ถ้าเขาใส่วิวเราใช้มดน้ำไป เราได้ทำ damage เขาแรงก็จริง แต่เขาส่วนเราตายครับ เราฆ่าเขาไม่ตายด้วยนะครับ อย่างเช่น Fairy King น้ำเรา อ่าลบวิวเขาไม่เออเรา reset skill จากมังกรไม่ได้เนี่ย Fairy King น้ำสาดมาทีหนึ่งเขาใส่แวมไพร์อย่างเงี้ย เราตายหมดเลย หรือเขาใส่ stun เรา stun ทีเดียวเราโดนเขาเก็บเรียบเลยนะครับ พอผมลองใช้โพล่าลมก็คือ step มันจะเป็นอย่างนี้ครับ step มันก็คือ ดี เค ตัดกิฟเขานะครับ หรือว่าฮาปี้แสงเนาะแล้วก็เอาโพล่าลมเนี่ยเร่งแล้วก็ลบปีกเขาทั้งหมดนะครับ มังกรยิง reset อาจจะติดบ้างไม่ไม่ทุกตัวแต่ว่าก็ save เราไปได้โจ๊กป่านะครับ ไม่ตายเราก็ยังมี ดี เค ที่เลือดเยอะนะครับ มีโพล่าลมที่เลือดเยอะนะครับ เราก็ค่อยๆเก็บไปนะครับ ต่อให้มังกรตายสุดท้ายแล้วแบบพอ ขี่ๆกันไปถึง late late game ในช่วงแมตช์นั้นเนี่ย ดี เค ลมเราจะเป็นผู้ชนะนะครับส่วนมาก อย่าพยายามไปเข้าบ้าน beast ถ้าเป็นบ้าน beast พวก beast ทั้งหลายหรือถึกๆ อย่างพวกวาน้ำอย่างเงี้ยก็ใช้มดน้ำดีกว่านะครับ โอเค ทีมนี้ทีมนี้ผมใช้บ้างในกรณีไหน ทีมนี้ผมใช้กรณีที่เขาไม่มีอ่า เขาเป็น lead speed มีเร่งนะครับ lead สามสามอย่างวาไฟ แต่ว่ามีเร่งเป็นบอลน้ำแล้วก็เขาไม่มีล้าง buff อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลือกไปแล้วพอบอลน้ำเขาเร่ง คือถ้าเป็นไม่ใช่กิฟลมนะครับกิฟลมเราก็จะใช้ ดี เค เนาะ แต่พอมันเป็นบอลน้ำ อย่างเงี้ยเราก็ให้บอลน้ำเขาออกตัวก่อนเพราะบอลน้ำเขาเร็วกว่าโพล่าลมเราอยู่แล้วนะครับ เราก็ ไอ้เจ้ามังกรลมเนี่ยผมใส่เป็นชิวอีกชุดนึงเท่ากับเรามีชิวสามชุดประมาณเลือดหกพันนะครับ ความซวยเราอย่างเดียวคือเกราะแตก damage ไปที่มังกรไฟแล้วมังกรไฟเราตายเรากดออกเลยจบนะครับแต่ว่าถ้าทุกอย่างไม่จบ ไม่มีใครตายโพล่า reset นะครับ แล้วก็ สลัดกลางมังกรไฟยิง reset ตู้มแรกมังกรลมออกตัวสุดท้าย reset ปึ้ง โพล่าลมได้เร่งใหม่ได้ล้างใหม่หรือโพล่าลมจะใช้ท่าสองทำ damage แกสลัดน้ำได้กลางอีกทีหนึ่งมังกรยิงตู้มนะครับ นะ <coughs> แล้วก็จบด้วยทีมนี้ครับก็คือเป็นการบุก สู้กับ รี speed ยี่สิบสี่นะครับหรือรี speed สามสิบสามที่เป็นบอลน้ำคือโอเคผมเจอตัวเร่งเป็นบอลน้ำผมจะเอาทีมนี้เข้าไปเสี่ยงก่อนนะครับเสมอเนาะ ถ้าบอลน้ำเขาไวกว่าเราเขาจะไม่ใส่เขาจะไม่ได้ใส่ วิวผมก็จะเอา ดี เค ผมไปถ้าผมแพ้ผมก็เอา ดี เค ผมไปตบอีกรอบหนึ่งนะครับ นั่นเองนะคือ นะครับหรือคือแผนที่ผมทำมาตลอดหนึ่งเดือนนะครับก็ เหมือนกับประสบความสำเร็จไปอีกขั้นเนาะ นะครับก็มาดู win rate ผมค่อนข้าง ง่อยน่าดูเลยนะ นี่ผมพยายามลดแต้มผมลงมาแล้ว win rate ผมแปดสิบหกนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ค่อนข้างดีใจนะจบสองทองนะได้จระเข้กับเพชรสี่ร้อยนะ สำหรับเพื่อนคนไหนก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะเผื่อจะได้เอาไปประยุกต์นะครับมีไม่ครบมีไม่อะไรไม่เป็นไรแต่ว่า ก็อย่างน้อยก็มีไอเดียที่จะไปสานต่อในการทำ ไอ ดี ตัวเองเนาะ สำหรับวันนี้ผมก็ไปแล้วช่วงนี้จะเป็นคลิปอินเตอร์นิดนึงผมพยายามใช้ภาษาอังกฤษที่เรียนมานะแต่ว่า กระด้างเหลือเกินนะขอบคุณที่คอมเมนต์ติชมกันมาด้วยนะสำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันพูดคุยกันนะครับ ผมตอบพยายามจะตอบทุกคอมเมนต์นะครับโอเควันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ